ช่วงนี้ติดตามในเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน มอบให้กับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายประกบยิงในพื้นที่บ้านสะโรงจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่โรงพยาบาลยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนค่ะ ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ยิงใส่ในขณะที่เดินทางไปพบปะมวลชนในพื้นที่บ้านสะโรง ที่ตำบลเขาตูม อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เป็นเหตุให้ร้อยโทสิทธิชัยทวิทางกูล ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์หก ได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนยิงที่บริเวณซี่โครงซ้าย สาม นัด และบริเวณหน้าท้อง สอง นัด เหตุนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางคณะแพทย์โรงพยาบาลยะลาได้ทำการผ่าตัดรักษา ล่าสุดนะคะ ผู้บาดเจ็บอาการโดยรวมปลอดภัย แพทย์ยังคงให้การดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะในการนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็ได้เชิญกระแสรับสั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมามอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และให้หายป่วยโดยเร็ววันนะคะซึ่งการได้รับดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานได้สร้างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะแก่ร้อยโทสิทธิชัยทวิถางกูลและก็รวมไปถึงครอบครัวด้วยค่ะ